โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาไปหามะเดื่อป่านะคะ ข้างในฉ่ำมาก เราไม่ได้มีแค่มะเดื่อป่านะคะ มีผลไม้อย่างอื่นด้วยกินได้ทั้งหมดอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
กิน
เข้าป่ารอบนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ถูกใจน้องแพทแล้วก็หลานๆสุดๆด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ หลานๆบอกอยากกินผลไม้ป่าน้องแพทก็นึกขึ้นได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มะเดื่อป่าสุกแล้ว ก็เลยไม่รอช้าตอบตกลงหลานๆแล้วก็พาหลานๆเข้าป่ากันเลยจ้า เราไม่ได้ไปกันแค่ 3 คนนะคะ วันนี้คุณแม่น้องแพทก็ไปด้วย คุณแม่ได้ผักกูดป่ามาแล้วนะคะ ส่วนใบไม้นี้น้องแพทเห็นว่าสวยดีค่ะ ก็เลยถ่ายมาฝาก ผลไม้ป่าที่เจออย่างแรกนะคะ นั่นก็คือโปปรีซ่ารสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกอ่อนขนุนป่าจ้า เมื่อเจอผลไม้แล้วนะคะ วันนี้ก็เจอเห็ดหูหนูด้วย ออกมาอ่อนๆสวยกำลังดีเลยนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะเก็บค่ะทำการเก็บใส่ในใบตองกล้วยป่าแบบนี้เลยนะคะ ส่วนสีแดงนี้น้องแพทไม่แน่ใจนะคะเผื่อใครรู้จักคอมเมนต์บอกน้องแพทด้วยนะ ส่วนลูกนี้นะคะ บ้านน้องแพทเรียกว่าสามแม่คว้ารสชาติเปรี้ยวหวานๆนิดๆส่วนต้นมะเดื่อป่านะคะ อยู่ใต้เขาลูกนั้นเลยค่ะ ด้วยความที่เดินกันมาไกลนะคะเหนื่อยเพลียกันมากๆ ดีนะที่พกเครื่องดื่มบลูไลออนมาด้วย เป็นเครื่องดื่มสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพมากๆเลยค่ะ ดื่มเสร็จหายเหนื่อยสดชื่นไปกันต่อ ระหว่างทางน้องแพทเจอผลไม้อะไรจะถ่ายมาฝากหมดเลยนะ ผลไม้ชนิดนี้บ้านน้องแพทเรียกว่าเศรษฐุสาเป็นผลไม้หน้าร้อนที่คนบนดอยชอบกินกันมากๆเลยค่ะ เก็บไปเก็บมาได้เยอะเลยนะคะ มาต่อที่หนามไข่กุ้งต่อ หนามไข่กุ้งที่ทุกคนรู้จักบ้านน้องแพทเรียกว่าเกอวาซาเก็บเสร็จก็มาต่อด้วยผลไม้ชนิดนี้ค่ะ บ้านน้องแพทเรียกว่าเสะซารสชาติจะมีความเปรี้ยวหวานนะคะ แต่เสียดายเมล็ดใหญ่นิดนึง และแล้วเราก็มาถึงแหล่งมะเดื่อป่าแล้วทั้งต้นคือมีทั้งลูกสุกและไม่สุกสีเขียวยังกินไม่ได้นะคะ ส่วนลูกแดงแบบนี้กินได้หมดเลยค่ะ แต่ยกเว้นตุดเขานิดนึงนะคะ กินไม่ได้จริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าถามว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมรสชาติเขาจะมีความกลมกล่อมละมุนเนื้อหนาเนื้อเยอะและข้างในก็มีวุ้นด้วยล่าสุดหลานสาวหม่ำไม่หยุดแล้วจ้าตอนนี้ไม่ใช่แค่หลานสาวที่หม่ำไม่หยุดนะคะ น้องแพทก็หม่ำไม่หยุดเหมือนกัน รสชาติอร่อยมาก ว่าแต่เห็นลูกมะเดื่อป่าแบบนี้แล้วมีใครอยากกินบ้างไหมคะในต้นยังเหลืออีกเยอะเลยทุกคนไว้รอบหน้ามาเก็บใหม่เก็บเสร็จต้องเดินทางออกจากป่ากลับบ้านอีกไกลเลย ใครชอบวิถีชีวิตบ้านๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย